สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับช่องอัมพรอีกแล้วนะคะอัมพร Iceland Channel ค่ะ วันนี้จะมาให้ดูสวนผักค่ะ เชิญรับชมเลยนะคะ
มีแต่หญ้าใช่ไหมคะ
มาสวนผักนะคะ ผักกำลังขึ้นแล้วนะคะ เนี่ยเปิดผ้าออกแล้วนะคะ ผักชีกำลังจะขึ้นค่ะ สวนผัก มาสวนผักค่ะ โอ้ยงาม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  ผักชีนะคะ ขึ้นมาแล้วค่ะ ผักชี
ซูซูสนุว่าเราจะ
ผักชีผักกาดนะคะ ผักกาด
เดี๋ยวซูสนุว่าเราจะ ส่วนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวสนุว่าครัวว่า
ผักกาด
แม่แม่เอฟ แม่เอ็กซ์ส่วนนะ เอ็กซ์ลิดละมัน
คะน้าค่ะคะน้ากำลังจะขึ้นนะคะ มาทำคลิป ที่สามแล้วนะคะ คลิปที่สามกำลังจะขึ้นนะคะ นี่กำลังรด
ต้นก็ได้อัตตามันส่วนนะ
รดน้ำผัก
โอเค
Ellefu tittlingar,
เดี๋ยว
getur einhver þeirra orðið ég.
เดี๋ยว
โอเค โอเค เชิญชมนะคะ
อันนี้กวางตุ้งรู้จักกวางตุ้งไหมเนี่ย
รู้จักกวางตุ้งไหมคะ รู้จักค่ะ กวางตุ้ง
เธอนั่นแหละคนที่ภาคแล้วรู้จักไหมกวางตุ้ง
รู้จักค่ะ กวางตุ้งกำลังจะออกดอกแล้วน่ะนะ
กวางตุ้งมันไม่สวย
ปีนี้ผักมันไม่ขึ้นนะ
ไม่มีปูนไงไม่มีปุ๋ยคอก
ไม่มีปุ๋ยคอก ผักไม่สวยเลยปีนี้
มันก็ไม่สวยปุ๋ย
ปีนี้ก็แดดดีนะคะ แดดดีมากเลยปีนี้อากาศดี
อากาศดีแต่ผักเราไม่ขึ้นเพราะว่ามันไม่มีปุ๋ยคอกไง
เพราะไม่มีปุ๋ยคอก
อืม
ใส่เลยผักไม่ขึ้น โอเค ดูผักชีอีกสองเดือน เดือนหนึ่งได้ขายแล้ว กำลังขึ้นเร็วๆนะคะ ผักงามงาม เสร็จแล้วยังคะรดน้ำ
เสร็จแล้ว
ให้ช่วยปูไหม
นู่นไปตรงนู่นเอาเสร็จหรือยังเนี่ย กวางตุ้ง ไอ้น้อย น้อยแต่น่ะน้อย
คะน้าต้นคะน้า
ไม่ใช่คะน้ากวางตุ้ง น้อยมันกินตั้งแต่ผักกวางตุ้งนั่นแหละมันไม่กินหรอกผักกาด ถามเดิมจะเอาไหม เอ้า ทำไมไปถ่ายเอาหญ้า
คะน้าค่ะคะน้านะคะคะน้ากำลังย่าง อืม นี่ผัก ครอบผักเอาไว้นะคะ อากาศมันร้อน ทำบ้านให้ผัก ผักชีทั้งนั้นเลยค่ะ ตรงนี้ผักชี ผักชีค่ะ เดี๋ยวมันโตเนี่ย มาถ่ายทำดูใหม่นะคะ เดี๋ยวมันขึ้นสูง เราจะมาถ่ายทำให้ดูนะคะ เนี่ย ผักชี คลุมผ้าไว้ ค่ะ ช่องอัมพรiceland Channel นะคะ ขอจบคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ค่ะ ลืมนะคะ อย่าลืม ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ช่องอัมพรiceland Channel ค่ะ ขอเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ